ชาหมักคอมบูชาบิทเก้นดื่มกับอะไรก็อร่อย มีโปรไบโอติกที่มีชีวิตด้วยนะ เปรี้ยวหน่อย
อร่อยใช่เลย
หลังจากคว้าแชมป์วัยเก๋าจากรายการประกวดร้องเพลงไมค์ทองคำสามวัยครั้งที่1แล้ว ตอนนี้หนุ่มอั๋น ประสิทธิ์มีซิงเกิลเป็นของตัวเองเรียบร้อย ซิงเกิลนี้จะเป็นยังไงไปฟังกันค่ะ
ซิงเกิลของผม จากใจเจ้าบ่าวก็เนื้อหาของเพลงก็ประมาณว่าเป็นมุมมองของ เจ้าบ่าวที่ว่าเรา ไปขอสาวแต่งงานแล้วแหละ มีวันแต่งก็แฟนเก่าเข้ามาลึกๆเขาก็ยังไม่ลืมกันหรอก เราก็ ไปแอบดูเขาแหละไปแอบดูเขามาคุยกันอะไรกันเราก็ยอมเสียสละ ให้เขาไป ก็เป็นเนื้อหาที่แปลกใหม่ของเพลงลูกทุ่งแนวแต่งงานนะครับก็ลองไปติดตามชมดู MV ก็ มีโอกาสได้แสดงเองด้วยเป็นเพลงแรกนี่ก็ถือว่าร้องยากเพราะผมเข้าห้องอัดถึง3ครั้งถึงจะผ่านอันนี้ยากแน่นอนครับเพราะเป็นเพลงแรกแล้วเริ่มจากไกด์ละเราฟังไกด์ไอ้ไกด์เสียงสดนี่ไม่เท่าไหร่ก็แลพื้นๆพอมากับดนตรีปั๊บโอ้ยงานเข้าเลยทีนี้มันจะมีรายละเอียดเพิ่มขึ้น ทีแรกฟังไกด์เสียงสดก็เหมือนจะเป็นเพลงเรียบๆธรรมดา พอมีซาวด์ดนตรีเข้ามาแล้ว โอ้รายละเอียด มันเยอะครับเราต้องเก็บ บางทีเราฟังเผินๆเหมือนเราแกะเพลงประกวดแหละ เหมือนเราแกะเผินๆก็ไม่เท่าไหร่แต่พอเอาดีๆแล้วมันจะมีหลายจุดมากยากสุดน่าจะเป็น ท่อนเสียงสูงมันหลายกว่าเสียใจนี่แหละท่อนนี้ต้องหลายครั้งหน่อย คำว่าเสียคำเดียวเสียใจแล้วก็เราก็ต้องเล่นด้วยมันหลายกว่าเสียใจหากเจ้าสาวอายไปเป็นแฟนเขา คือตื่นเต้นครับเป็นครั้งแรกในชีวิตของผมคือครั้งแรกในชีวิตหมดเลย ไม่เคยอัดเพลงเลยนี่คือเป็นเพลงแรกในชีวิตและเข้าห้องอัดครั้งแรกในชีวิตด้วยออกมาถึงขนาดนี้ก็ถือว่าผมทำดีที่สุดแล้วก็ฝากติดตามด้วยครับผมก็ฝากผลงานด้วยครับจากใจเจ้าบ่าวนะครับพี่น้องซอยเป็นกำลังแรงใจให้อั๋น ประสิทธิ์นะครับแชมป์ไมค์ทองคำสามวัย วัยเก๋ากับเพลงจากใจเจ้าบ่าวครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดดูครับ MV สวยงามครับเล่นเองน้ำนะครับเด้อก็เป็นกำลังใจนั้นด้วยครับ
ไปค่ะตามไปกดชมกดแชร์ให้ศิลปินน้องใหม่วัยเก๋าคนนี้กันเยอะๆนะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย